การเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ใครๆก็เป็นได้ ในยุคก่อน รุ่นคุณปู่คุณย่า ตาสีตาสา ก็สามารถเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ได้ เพราะการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ไม่ได้บอกว่าคุณต้องจบการศึกษาระดับไหน ไม่ได้บอกคุณต้องสอบผ่านอะไรมาบ้าง คุณถึงสามารถเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ได้ เพียงแค่คุณมีทรัพย์ มีเพื่อน มีคนรู้จัก นำทรัพย์ของเราไปบอกเพื่อน ไปบอกคนรู้จัก จนมีการซื้อขาย มีการโอนเกิดขึ้น แค่นี้คุณก็เป็นนายหน้าแล้ว แต่ในปัจจุบันการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะการเป็นนายหน้าในยุคก่อนยุคเก่า ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ และอาจจะทำให้เราไม่มีรายได้ การเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่ดี หรือเป็นนายหน้ามืออาชีพนั้น คุณจะต้องมีทรัพย์มาก ต้องเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป จะต้องปิดการขายได้ และที่สำคัญคือในยุคที่สังคมเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไป การสื่อสารมามีบทบาทในการทำอสังหาริมทรัพย์มากขึ้น เราจึงต้องมาเรียนรู้ในการปิดการขายในคอร์ส Sales Course ในคอร์สนี้จะสอนให้ทุกท่านได้รู้จักกับการหาทรัพย์แบบมืออาชีพ เป็นนายหน้าแบบมืออาชีพ การดูศักยภาพของทรัพย์ ทำเลที่ตั้งของทรัพย์เป็นอย่างไร การหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ตรงกับทรัพย์ที่เรามีอยู่ และที่สุดยอดไปกว่านั้นของนักขายหรือนายหน้ามืออาชีพนั้นคือการปิดการขาย การปิดดีลให้ได้ ในคอร์ส Sales Course นี้เรามีคำตอบให้ทุกท่านสำหรับนายหน้ามืออาชีพ และในคอร์สนี้เราขอเน้นสำหรับนายหน้าเท่านั้น เพราะเราจะโฟกัสเฉพาะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในคอร์ส Sales Course นี้เราสอนจบแล้วยังมีเวิร์กช็อปสอนจริง ทำจริง มีรายได้จริงด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคอร์ส Coach Sales by P Agency ค่ะ